โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่ใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาวันนี้รีบเลยครับผมก็เจ้าบูนะผม mission ของเจ้าบูเนี่ยกำลังจะหมดลงแล้วนะผม โอเคครับผมนี่วันนี้ครับผมพี่จะมาปลดล็อกเจ้าบูนะผมว้าวนี่เลยครับผม ก็ได้มาเมื่อประมาณ 4-5 วันแล้วแต้มเพิ่งถึงนะครับผมคือถ้าแบบวันเดียวถึงนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยอาทิตย์หนึ่งถึงนี่ก็ว่ายากแล้วนะผมก็มัน 7,250 แต้มนะผมพี่ก็ถึงเกือบสิ้นเดือนนะผมพอดีตอนนี้ได้ปลดล็อกแล้ววันนี้ต้องจัดซะหน่อยครับผม แต่ทุกคนดูนะมันจะมีช่องข้างล่างกับข้างบนใช่ไหมข้างล่างเนี่ยเขาแจกฟรีถ้าเราทำ quest ถึงแต่ข้างบนเนี่ยจะต้องเติมเงินนะผมซึ่งเกมเนี้ยพี่เคยเติมไป3ครั้งก็คือเติม VIP ไป3เดือนนอกนั้นเขาสนับสนุนหมดเลยนะผมก็ขอบพระคุณมากนะผมทางตัวเกมเนาะแล้วก็วันนี้ครับผม349 บาทนะผมพี่ขอไลค์ 3,490 ไลค์ครับผมรู้ว่ามันไม่ได้เร็วๆนี้หรอกแต่สักวันหนึ่งมันต้องได้ครับผมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผม มาดูกันครับผมว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม โอเคเติมเสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ นี่ไงเป็น premium pass upgrade แล้วนะผมว้าวแล้วทุกคนมาดูกันด้วยตาของตัวเองครับผมว่ามันคุ้มไหม เดี๋ยวดูนะผมมันจะมีของดีกว่าข้างล่างแหละว่าง่ายๆ เจ้าบูครับผม เห็นแล้วมันแบบการ์ดมันสวยด้วยนะเห็นไหมในการ์ดมันจะมีแบบรูปต้นไม้อะไรเนี่ยมันจะเหมือนไอตัวบัมปี้อะไรพวกนั้นนะผมโอ้โหสวยมากเลยครับผม ว้าวโอเคครับผมปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าผมเริ่มจากอันแรกเลยครับผม ดูว่ามันคุ้มไหมอันนี้เป็นเรื่องของ VIP แล้วนะ โอเคไพโลแรปเตอร์ครับผม พ่อมันคุ้มตรง JW เนี่ยแหละเพื่อน <laughs> โอเคครับผมเราจะเก็บไปเรื่อยๆอันนี้ดูด้วยตาตัวเองเลยนะผมแล้วไปตัดสินใจเอาว่าควรจะเติมตรงส่วนนี้ไหมเนาะ โอเคอันนี้กดให้ดูเฉยๆครับผม พี่คงไม่ต้องตัดใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบทุกคนก็ได้เห็นด้วยว่ามันรับอะไรบ้างเนาะ จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ถนัดในการเติมเกมหรอกนะผมก็อย่างที่บอกไปครับผมเกมนี้พี่เคยเติม3ครั้งอย่างที่บอกจริงๆครับผมไม่เคยเติมเปิดแพ็คอะไรทั้งสิ้นครับผม แพ็คเพิร์กก็ไม่เคยซื้อฮะแต่ว่านั่นแหละ VIP อ่ะเขาสนับสนุนนะผมแล้วก็คือยาวมาเลยนะฮะโอ้โห โหได้ JW เรื่อยๆเลยว่ะ เอาเรื่องนะผม เฮ้ยดีนะถือว่าดีนะนี่คาโนแรปเตอร์ด้วย โอ้ว้าวโอ้โห ปราบปลื้มครับผม ว่ะ ถามว่า โอ้ยูทาแรปเตอร์ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่มันก็มีของดีอย่างอื่นอยู่นะครับผม คืออย่างที่บอกคือของพี่เนี่ยมันถ้าพี่มีแบบเงินเยอะๆพี่ก็อยากจะเติมแพ็คให้ดูอยู่นะพี่อยากจะเติมแพ็ค 3,000 เปิดให้ทุกคนได้ดูเลยครับผมแต่มันไม่มีงบขนาดนั้น <laughs> มันไม่มีงบขนาดนั้นครับผมทุกคนในอนาคตพี่อาจจะเติมก็ได้นะ ตอนนี้ยังครับผมเล่นให้ดูก่อนว่าเราไปเรื่อยๆโหการ์ดม่วงแบบนี้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้คาโนแรปเตอร์อีกแล้วครับผม เฮ้ย มันจะ max เอานาเพื่อน <laughs> โอ้โห JW รัวๆครับผมเฮ้ย แค่ JW ก็คุ้มแล้วฮะอย่างนี้ นี่ยังไม่รวมเงินเขียวที่ได้มาอีกโอ้โหคุ้มคือ ว่าเดี๋ยวพูดไปมันจะเหมือนการอวยเกม <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นการอวยเกมเปล่าๆครับผมเนี่ยดูดิ DNA แดงก็ได้อะไรก็ได้ครับผม ก็เดือนมันเป็นอันนี้มันเป็น season pass รายเดือนเนาะมันไม่ได้แบบมาให้ตลอดนะผม มันต้อง max แล้วล่ะคาโนแรปเตอร์อะ max ได้แล้วล่ะเดี๋ยวเหลืออีก ตัวสองตัวเดี๋ยวพี่ค่อยใช้ DNA ซื้อเอาครับผม โอ้เก็บไม่มันไม่มีเก็บแบบทีเดียวเหรอ <laughs> มันไม่มีเก็บแบบทีเดียวเหรอ ถ้ามีเก็บแบบทีเดียวคงจะดีมากนะผม จะได้เก็บเบิ้มเดียวแล้วก็โอ้โหจะได้รู้เลยนะว่าแบบมันรวมได้เท่าไหร่แต่ทุกคนสังเกตเงินเขียวพี่กับ JW ก็พอว่าตอนแรกมันมีเท่าไหร่นะผม โอ้ไพโลแรปเตอร์ไม่เป็นไรฮะเรามาเอา JW ครับผม <laughs> จะหมดแล้วครับผมจะหมดแล้วนะทุกคนโอ้โหเก็บมาจนมือหงิกอันนี้เมกา SDNA ครับผมโอ้ เฮ้ยโคตรดีอ่ะ โอ้แล้ว JW อีกโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงครับผม เอาแบบไม่อวยแล้วเขาไม่ได้จ้างพี่มาเปิดมารีวิวด้วยอันนี้เงินตัวเองเลยครับผมพี่บอกเลยเงินตัวเองเลยครับผม โอ้โหเจ้าบูมาอีกตัวโอ้โหเงิน500บ้ามันเป็นยังไงวะโอ้โหได้บู2ตัวเลยครับผมทุกคน แม่ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมทุกคน โอ้โห JW 2,600 บ้าไปแล้วครับผมตอนนี้ คุ้มแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ มันก็จะมีแบบของดีบ้างไม่ดีบ้างปะปายกันไปแต่เท่าที่เห็นนะสังเกตนะเงินเขียวพี่กับ JW ขึ้นพึบพับเลยอะผม JW ขึ้นเป็นหมื่นอะเงินเขียวขึ้นเป็นพันอะ โอ้โหมันก็ดีละมันก็ดีแต่นี่ครับผมมันหมดไปแล้วเหลืออีก1ชั่วโมง51นาทีจะเปลี่ยนซีซั่นใหม่นะผมก็ต้องมารอดูลุ้นดูว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับผม โอเค โอ้ บอสนี่ก็ไม่ได้แล้วดีพี่ว่าจะเอา DNA ส้มไปอัพทีเล็กให้ level max ละจะได้เอาไปเล่นนะผมขี้เกียจปลดล็อกบอสละ <laughs> เก็บยากครับผมมาเดี๋ยววันนี้จะปลดล็อกบูให้ดูเลยครับผมไหนๆก็รีวิวแล้วปลดล็อกมันตรงนี้แหละ เจ้าบูนะผม เอานกออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะได้มีพื้นที่หน่อย จะได้ไม่ต้องใช้เงินเขียวเปลืองเงินเขียวมีเยอะมาก <laughs> มันมีเยอะมากเลยเว้ยทุกคนโอ้ย quest โอเค มาปลดล็อกเจ้าบูกันครับผม เฮ้ยดีใจว่ะได้เจ้าบูนะครับผม ถือว่า มันก็โอเคนะ เอาแบบปลดล็อกได้เลยทีเดียวครับผม ขอต้อนรับเจ้าบูครับผม ว้าว ว้าวครับผมโอ้โห บูมาแล้วครับผมทุกคนเอาตัวเดียวก่อนนะมันเปลืองเงินเขียว <laughs> เอาตัวเดียวก่อนครับผมเปลืองเงินเขียวเว้ย วันนี้รีวิวตัวเดียวนี่แหละมันมี2ตัวแต่เดี๋ยวอีกตัวเดี๋ยวพี่เอาออกมาแล้วก็ผสมเอา โอ้โห น่ารักก็เหมือนในหนังเลยนะครับผมทุกคนเห็นไหม มันมีลายสีฟ้าตรงข้างตัวนะผมเจ้าบูมันก็เป็นเวโลซีแรปเตอร์ได้แหละแต่ว่ามันเป็นพันธุ์ผสมพันธุ์ที่เขาไอ้ทดลองมาใช่ไหมเจ้าบูอ่ะมันมีลูกไม่ได้ด้วยนะผม โอ้โหสีสวยว่ะ โอ้ว้าวชอบตรงลายสีฟ้ามันเนาะมันทำให้มันแบบเป็นตัวที่มันเด่นกว่าตัวอื่นเวโลซีแรปเตอร์ตัวอื่นนะผม โอ้โห น่ารักเลยน่ารักเลยนี่กี่อ่อนซะด้วยครับผม <laughs> โอเคลูกพ่อไปกินอาหาร ตัวนี้ไม่ต้องเอามือไปแบบว่า ห้ามนะผม มันกัดนะ <laughs> ไม่ต้องเอามือไปเหมือนพระเอกโอเว่นนะครับผมเอามือง้างๆเลยไม่เอานะผมเดี๋ยวมันกัดมือเอานะผม เดี๋ยวให้ไปดูเจ้าบูมันมีอยู่แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะมันมาก่อนหน้านี้แล้วนะผมบางคนอาจไม่รู้ นี่ไงตรงที่เอาการ์ดไงใช่ไหม นี่มันมีชาลีครับผมเห็นไหมครับผมเอ็กโค เดลต้า แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเจ้าบูนั่นเองครับผมนี่เลยก่อนหน้านี้มันมาแล้วครับผมแต่มาให้แบบเล่นการ์ดเฉยๆสุ่มซะหน่อยครับผมให้อาหารเขาซะหน่อย จริงๆแล้วพี่ก็ชอบการนะเวลาไปตีเนี่ยมัน protect ครับผมโอเคไม่เป็นไร ก็ดีอันนี้มันก็ดีการ์ดสีฟ้าดีหมดแหละสำหรับพี่ มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เป็นรีวิวกันครับผม ก็ในส่วนของแพ็คเนี่ยไม่ทันแล้ว JW นะผม นาทีหมดแล้วล่ะ แล้วตัวพี่มันก็ดีเลยด้วยนะผมไม่สามารถเอาชนะแพ็คได้หรอก3 นาทีก็ยังไงก็ไม่ทันครับผมตีไม่ทันหรอก <laughs> เดี๋ยววันนี้เอาเป็น PVP ให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวในส่วน PVP เนี่ยก็จะเป็นเอา เมื่อกี้เราไปเล่นการ์ดมาใช่ไหมเอาแบบการ์ดก่อนแล้วกันครับผม เอานี่ไปแล้วกันอันนี้เราลด damage ไป1ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น เรา แบบว่าไม่ควรนะครับผมไม่ควรเอาธาตุเดียวไป PVP แบบนี้นะอันนี้พี่เล่นเฉยๆนะผมเอาเวโรซีแรปเตอร์เหมือนกันไปนะมี gen 2 gen 1แล้วก็เจ้าบูใช่ไหม อย่าไปทำอย่าง <laughs> อย่าไปทำอย่างนี้ครับผมแพ้ได้ง่ายๆนะถ้าเขาเอาครึ่งบกครึ่งน้ำมาหมดนะครับผม เปิบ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 จะได้เจอกับตัวอะไร อย่าครึ่งบกครึ่งน้ำ โอเคครับผมรอดไป <laughs> โอเคมีเวโรซีแรปเตอร์ตัวหนึ่งด้วยนะครับผมมาฮะตอนนี้เรารีวิวกันแบบง่ายๆเลยครับผมลด damage ไปก่อนแล้วก็เติมเพิ่ม damage บวกเพิ่มเลือดครับผมโอเค พี่ชอบใจมากเลยนะเห็นไหมแล้วก็มาโดนลดอยู่ดีอ่ะ <laughs> เหมือนไม่ได้เพิ่มมาเมื่อกี้อ่ะโดนลดกลับมาที่เดิมเลยครับผม เฮ้ย โอเคครับผมกับคนเราให้เกียรติอยู่แล้วเราจะคิดคำนวณดีๆครับผมเดี๋ยวเป็นกับ AI เมื่อไหร่เราค่อยไปแย่นะครับผม <laughs> โอ้ เขาเก็บเนาะ2เขาป้องกันเดี๋ยวต้องดูตานี้เขาจะป้องกันหรือจะชาร์จ ถ้าเขาป้องกันอีกแสดงว่าเขาเป็นสายป้องกันนะครับผม แต่จริงๆอย่างว่าเลยเล่นกับคนน่ะสามารถสลับสายได้หมดนะครับผมของพี่ก็บางทีก็ชาร์จบางทีก็ทิ้งทวนบางทีก็มั่ว <laughs> เจอพี่เจอสายมั่วดีจบเลยโอเคครับผมเขาเป็นสายป้องกันนะฮะ แต่เขาเห็นพี่แบบว่าเขาป้องกันแล้วพี่ชาร์จแบบนี้เขาจะเริ่มคิดแล้วว่าพี่จะต้องแบบว่า เก็บชาร์จอีกหรือไม่ก็ตีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับผม แต่พี่ตีครับผม เก็บมานานแล้ว เก็บมานานแล้วบับเขาให้บับเขาให้โอเคครับผม ตัวที่2เวโรซีแรปเตอร์ฮะ ไอ้นั่นมันล่าง max แล้วเหรอใช่ไหมที่เห็นพี่เห็นมีคนบอกในคอมเมนต์มาว่ามัน bug นะครับผมใช่ไหมไอเวโรซีแรปเตอร์เนี่ย จริงๆเป็นร่าง max แล้วมันเหมือนไม่ max ครับผมใช่ปะเออนั่นล่ะ ที่จำได้พี่ดูคอมเมนต์ตลอดนะผมอาจจะตอบไม่ทั่วถึงแต่ก็ดูนะ โอเค 6เขาเหลือ6เดี๋ยวเลิกบนก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมแต้มแล้วเมื่อกี้ลืมแต้มแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้เราตีไปแล้วเขากันใช่ไหม เบบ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  เขาจะตีหมด6ไหมหรือเขาว่าจะเก็บไว้ตีหมดครับผม โอเค ได้อยู่ครับผม มานี่ไงใช่ไหมของพี่มันก็เป็นไม่มี level max ว่ะ <laughs> จริงๆด้วยครับผม ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ไง บาปเขาให้บาปเขาให้เดี๋ยวเขาก็แก้นะผมเขาก็น่าจะแก้นะเดี๋ยวเขาเห็นเขาก็แก้แล้วครับผม อ้าวโดนพิษครับผมโดนพิษครับผม เรียบร้อยฮะ เอายังไงเอ่ย ถึงเก้ากันก็ไม่รอดอยู่ดีนะผมโอเคเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเลยนะ ขออนุญาตเปลี่ยนเจ้าบูลงมาเพราะว่าผมต้องรีวิวครับผม ผมไม่ได้จะมาสลับปรับเปลี่ยนเพราะว่าดูถูกเลยนะผมเอาบูลงมารีวิว ไป ปึ๊บว้าเจ้าบูวับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปครับผม การรีวิวบูนะฮะ แม่มันสวยจริงๆว่ะทุกคน เอาดีๆเพื่อนเอาดีๆช่วงนี้ดวงขึ้นช่วงนี้เขาไอ้ปามี่เขาไม่เกลือด้วย โอเคไม่เป็นไร ถ้าเราเล่นแพ็คที่โหดๆนะตี PVP โหดๆเราจะได้แบบปั่นของดีๆด้วยนะผมอันนี้ก็บอกไว้นะผมเดี๋ยวพี่จัดให้อีกรอบแล้วกัน รอบเดียวมันไม่แบบ มันไม่สถานใช่ไหม เดี๋ยวรอบนี้จัดให้อีกรอบครับผมเป็นรอบแถมนะฮะเดี๋ยวเอาเงินเขียวชุบไอ้บูขึ้นมาเลยแล้วกันนะผมชุบเจ้าบูขึ้นมาเนาะ แล้วก็เป็นทีเล็กด้วยไหม เพราะว่าคงไม่เอาเหมือนรอบแรกแล้วครับผมเวโรซีแล้วบูมันไปไหนเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นนะผมมันเป็นการ์ดขาวเห็นไหม มันสวยนะครับผมอันนี้เราจะไม่ตีแบบมอสนะครับผมเรามาเล่นอีกแบบละ อย่าเจอครึ่งบกครึ่งน้ำเยอะนะ ตัวเดียวยังพอสู้อ่ะเอ้ยได้อยู่ โอ้ยโชคดีครับผมบอกแล้วช่วงนี้ไอ้ชายคนนี้เขาขาขึ้น เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปเปิดแพ็กเกจ W นะนี่เกิดจะได้แบบพี่แอร์โคใช่ไหม ว่ะ ช่วงดวงขึ้นแบบนี้ต้องไปเปิดพี่แอร์โคว่ะ น่าสนครับผมเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเก็บ JW ไว้ก่อน โอเคตีหนึ่งครับผมโอ้ย ปึ๊บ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  เราไปกินเนื้อหมดนะผมก็คือเราได้เปรียบอยู่แล้วปรับ โอเคทีเล็กมาเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งทวนไว้เลยนะก็ให้เขาตีไปเลยนะผมถ้าเขาจะตีนะ เพราะว่าเราจะมาเน้นรีวิวเจ้าบูเท่านั้นครับผมยังไง ไม่ได้ว่านะแต่ชนะอยู่แล้วครับผมแทบจะ 100% เลยเพราะว่าเขามีกินพืช2เนาะ เราได้เปรียบกว่าเขาอยู่แล้วครับผม แต่ทีเล็กเขาโหดกว่าไม่เป็นไร ทิ้งไว้ให้เจ้าบูได้ เอาละครับผม3เขาจะตีไหมเอ่ย โอเค <laughs> ไม่ตีด้วยครับผมอย่างนี้ก็ต้องสวนบ้างดิอย่างนี้ก็ต้องสวนบ้างดิ โอ้โห กัน3ครับผม ไม่เป็นไรครับผมเราอย่างที่บอกเราทิ้งทวนไปแล้วนะผม ก็ฝากความหวังไว้ที่เจ้าบูฮะ โอเค4เอาเรียบร้อยครับผม มา เจ้าบูน้อยลูกพ่อเขมือบเจ้าทีเล็กก่อนแล้วก็ไปกินไอ้กินพืชตัวนั้นไม่เป็นไรครับผมไหวอยู่แล้วไปเถอะ โอเค โอเค มาแองกิโลโดคัสไอตัวนี้พี่ก็ทำแล้วนะผมไฮบริดเนาะ ลอง search ชื่อมันตามด้วย Jurassic World The Game ดูนะผมน่าจะเจอคลิปพี่อยู่มั้ง โอ้ตี2โอเคครับผม จบแล้วครับผมตอนนี้ ตัวนี้ทุกคนดูดิตัวต่างกันไก่ตัวนี้เลยเนาะ ตัวใหญ่กว่ามากเลยนะผมจะคอยาวนะฮะว้า บับเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปนะผม สวยว่ะสวยจริงๆว่ะ มาครับผม หมุนลูกข่างฮะ <laughs> ในนี้ก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรอก เอา โอ้เงินครับผม 30,000 ไม่เป็นไรก็ยังดี วันนี้รู้สึกโล่งอกโล่งใจมากครับผมทำ mission มาทั้งเดือนนะผมเรียกได้ว่าก็ในที่สุดนะผมเราก็ได้เจ้าบูมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะผมเย้ ก็ตอนนี้เจ้าบูอยู่ในสวนไดโนเสาร์ของพี่แล้วนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะผมจะได้แบบทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะจะได้ลงให้ดูกันบ่อยๆนะผมโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปกับเจ้าบูก่อนแล้วกันนะผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม โอ้วันนี้คือแบบ รู้สึกดีว่ะ